สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แวบอีกออกมาข้างทางนึงนะคะ ก็จะมาชม ยังไม่เสร็จนะคะ การทำนาก็ยังไม่เสร็จเนาะ กาเพิ่นขึ้นเหลืองใช่ไหม
โอ้ย น้อยจะบ่เล่นบ่จะมือไงน้อยน้อยเฮ้ย
บะเด้งบะเด้ง
ไม่ทนสิ้น
เอามาจากสุรินทร์ โอ้โห เขาเสดย เขาอีหยังจังมาจัดไก่แท้
บ่มีเนาะ
โอ้ยทางพุ่นเขาก็หากาอยู่เด้ทางพุ่นน่ะ อุ้ยเหลือง แสดงว่ากล้า ข้าวพันธุ์ดีเนาะ อันนี้ข้ามไม่ได้นะคะ เพราะมีลวดหนามเนาะ เราก็ต้องอยู่ข้างนอกเนาะ
อายุเป็นนักดำเฮ้ย
คนดำนั่นแหละ จ้ามึงก็คนดำ
น้ำขนาดนี้แล้วงามเลยอ่ะ ได้กาพอดีกับน้ำเลย ไอ้นั่นบ้านผู้ใดเตอ ยาวๆ น่ะแม่ มันจะมีอาคารเป็นหลังนะ ซื้อเข้ามาเท่าใดนั่น
มันละ 5 บาท
โอ้
บาทก็เท่านั้น น้ำก็ 10 บาท
เออ มันละ 5 บาท เหลืองๆ นี่เนาะ ก็สิฟื้นโตได้ แต่ว่ามันก็เขียวอยู่เด้ล่ะ งามอยู่ดอกเนาะ ก็สิมาฮอดเฮามันก็หลายมื้อเนาะ เออ กำมัดละ 5 บาท หลายเติบอยู่ดอก โอ้ย หญ้าหลาย มัน ศรีรัตนะ อำเภอศรีรัตนะ กล้ามาไกลเนาะ กล้ามาไกลระวังสิงามอย่างคักเลยล่ะนี่ งามคักๆ เลยแหละ ตรงนี้มันงามอยู่ แต่ว่าทางหลังอันติล่ะ เนาะ เออ
น้ำมันก็
เออถืกปุ๋ยถ้าบ่มีน้ำก็อีกแหละ เอา
ดำไว้ไว้ดำไว้ให้กระทายสดให้
ฮ่าฮ่าฮ่า ตาดำหน้าได้บ่ล่ะ
ดำได้อยู่แต่ว่ามันเจ็บเอวได้
บ่ มันเจ็บเอวเขาได้เอาเอวเขาบ่ได้เอาเอวดำเด้ล่ะ
แล้วเอาเอวดำแต่มันอกกุมยาก
พุ่นมาละฝนพ่อ ฝนมาละ
มาสิ
มาดำหน้าแล้วเรามาโลด
ตกอยู่สีนรงค์สามเทื่อเมื่อวาน
อืม
ไปเยี่ยมคนป่วยไปกลับบ่ได้เลยเมื่อวาน
ผู้ใดป่วย ผู้ใดป่วย
ป่าเพิ่นอยู่
อ๋อ อยู่โรงพยาบาลใด
โรงพยาบาลสังขะ
สังขะ อ๋อคือไปอยู่พุ่น
เขาก็บ้านเขาอยู่พุ่น
อ๋ออ๋ออ๋อบ้านเพิ่นอยู่พุ่น โอ้ตกอีกแท้ละจักหน่อยนี่เนาะ
ตก
ตกแท้ๆละ
ไอ้บ้านกระดึ
เขาประกาศแล้วจักจังหวัด เขาประกาศหาจังหวัดแม่นบ่
ตกแต่ทางพุ่นนี่
ตกแท้ๆละตาเอ้ย
นี่จุดมาบัดจอดบ่นี่
นั่นแม่สังกะสีเหลื่อมๆนั่นแม่นเขาเฮ็ดอิหยัง
เออดำกระเจี๊ยบ ดำกระเจี๊ยบไอ้กล้าเลื่อน
โอ้ยจะแม่หนุกข้างหน้า
เออ นำกล้าเพก็จะตัดแผลบ่
ไปเบิ่งกาเพิ่นทั้งปุ่น มันสูงเขาสูงใหญ่อีหลีนะนะ
เฮียแล้วห้อยนี่เจ้าเมานี่ โอ้อดดึงอ้อยผักพริกดึงอ้อยสิได้บ่นี่
สิบายสิบายนั่นยังบ่ทันได้เที่ยงเลยบ่ทันได้กินข้าวเช้าบ่
กินข้าวเช้าแล้วแต่ข้าวเที่ยงติ
อืมสิ
จะก็เฮ็ดให้กินบ่
เพลนเพลนอะไรยังเนาะ
ให้กินบักหอยตัวเล็ก
นั่นต้มบักหอยเชอรี่นั่นกินเที่ยงนั่น
เป็นไม่ยัง
มีหอยเชอรี่บ่
เยอะแยะ
บ่
นี่ยายเขาหายัง
โอ้นึกว่ายายเพิ่นสอนเมื่อกี้นี่
ยายยังเป็นน้อง
อ๋อ ตามนี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมวิถีชีวิตการทำนาเนาะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ